The Abyss ดิ่งขั้วมฤตยู หนังได้เริ่มจากเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Montana ที่บรรจุหัวรบนิวเคลียร์มาเต็มลำ ได้รับสัญญาณแปลกๆจากจอเรดาร์ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่ามันคืออะไร มุ่งตรงมาด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยสามสิบ น็อต เร็วกว่าเรือดำน้ำใดๆที่มีอยู่บนโลก ทันทีที่มันพุ่งผ่านเข้ามาใกล้ตัวเรือดำน้ำ เรือทั้งลำเสียการทรงตัว จนเรือดำน้ำเข้ากระแทกกับหน้าผาเต็มๆ ผู้การเรือจึงรีบสั่งให้ปล่อยทุ่นลอยขึ้นไป เพื่อให้ทุ่นลอยนี้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกับคนภายนอก แล้วเรือทั้งลำก็ได้จมหายลงไปในความมืดมิดที่ก้นมหาสมุทร ฉากตัดมาที่ใต้ทะเลลึก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุต นายคนนี้ที่มีชื่อว่าบิ๊กแมน หัวหน้าทีมขุดเจาะน้ำมันของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ถูกจ้างวานจากรัฐบาล ด้วยเงินสามเท่าของค่าแรงพวกเขา โดยรัฐบาลต้องการให้พวกเขาเข้าช่วยเหลือเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Montana ที่เกิดอุบัติเหตุจมอยู่ที่ระดับความลึก สองพัน ฟุต เนื่องจากว่าพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ จากนั้นแฟนของบิ๊กแมนคนนี้ที่มีชื่อว่าลินซี่ เธอจะขับเรือดำน้ำขนาดเล็ก เพื่อพาเจ้าหน้าที่ของกองทัพลงไปสมทบกับทีมของบิ๊กแมน เมื่อลินซี่เข้าสู่ตัวเรือลำใหญ่ได้แล้ว จากนั้นลินซี่จะเข้ามายังห้องควบคุม และกล่าวสวัสดีทุกๆคน โดยเธอนั้นเป็นคนที่ออกแบบเรือลำนี้นั่นเองครับ ต่อมาลินซี่กับบิ๊กแมนจะมาเดินตรวจสอบเครื่องยนต์ภายในเรือ เพื่อความแน่ใจก่อนออกเดินทาง และดูเหมือนว่าตอนนี้รักของทั้งสองคนนั้นไม่ค่อยราบรื่นดีนัก พอเข้ามาถึงห้องพัก จะทำให้เราทราบว่าทั้งสองคนนั้นตอนนี้ได้หย่ากันแล้ว ลินซี่เธอนั้นมีแฟนใหม่ไปแล้วนั่นเอง ฉากต่อมาจะเป็นการประชุมกันระหว่างคนของบิ๊กแมนกับคนของกองทัพ โดยนายคนนี้ที่มีชื่อว่าทอฟฟี่ จะมาชี้จุดที่คาดว่าเรือดำน้ำอับปางอยู่ และในระหว่างที่นายคนนี้กำลังพูด ไอ้พวกบิ๊กแมนเนี่ยก็ได้คุยหยอกล้อเล่นกัน จนไอ้ทอฟฟี่มันขึ้นเสียงว่าพวกคุณไม่มีสิทธิ์มาออกความคิดเห็นอะไรทั้งนั้น ต้องทำตามที่ผมสั่งคนเดียว บิ๊กแมนที่โดนตะคอกใส่นี่ถึงกับมองตาขวางเลยทีเดียวครับ หลังจากประชุมแผนการเสร็จ เรือดำน้ำทุกลำจะเริ่มปฏิบัติการ เพื่อเข้าช่วยเหลือเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Montana ซึ่งอยู่ห่างจากพวกเขาเพียง สามร้อย เมตร เมื่อทั้งหมดมาถึงเรือดำน้ำมอนทานา ทอฟฟี่มันจึงสั่งให้ลินซี่ถ่ายภาพรอบๆตัวเรือ และคอยตรวจหารังสีแกมมาจากนิวเคลียร์ด้วย จากนั้นไอ้พวกทอฟฟี่มันจึงทำการเปิดประตูเข้าไปในตัวเรือ แล้วก็ค่อยๆใช้โดรนบังคับ เข้าไปข้างในอย่างช้าๆ เมื่อตรวจแล้วพบว่ารังสีแกมมานั้นไม่สูงมาก ทอฟฟี่จึงสั่งให้นายทหารคนหนึ่งตามโดรนเข้าไป ฉากตัดมาที่ลินซี่ เธอจะมาเจอเข้ากับท่อยิงจรวด ทอฟฟี่มันเลยพูดผ่านวิทยุมาว่า บนเรือลำนี้มีระเบิดปรมาณูมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หัว มีน้ำหนักถึง ห้าสิบ กิโลตัน พลังทำลายล้างรุนแรงกว่าที่ฮิโรชิมาถึง ห้า เท่า และทอฟฟี่จึงบอกให้ลินซี่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากคนภายนอกด้วย ต่อมาทอฟฟี่และอีก สาม คนรวมถึงบิ๊กแมนด้วย จะเอาเรือดำน้ำลงจอด เพื่อเข้าไปในส่วนของห้องพัก และเมื่อทั้งหมดเข้าลึกขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับศพของลูกเรือที่จมน้ำตายจำนวนมาก ทั้งหญิงและชาย จากนั้นทอฟฟี่มันจะได้พลิกศพศพหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้บัญชาการของเรือ แล้วดึงกุญแจที่ห้อยคอเขาออกมา ต่อมาทอฟฟี่มันจะสั่งให้แยกกันไปทีมละสองคน เพื่อออกค้นหาผู้รอดชีวิต โดยพระเอกนั้นได้มากับคนของเขาที่ชื่อว่าแจมเมอร์ เมื่อเข้ามาในห้องยิงขีปนาวุธไอแจมเมอร์เนี่ยมันก็ได้ไปเห็นศพที่มีปูไต่ออกมาจากปาก เขาจึงไปต่อไม่ไหวแล้วทำให้หลังจากนี้บิ๊กแมนต้องไปต่อเพียงคนเดียว ฉากตัดมาที่ทอฟฟี่ มันได้ใช้กุญแจที่ได้มาจากศพก่อนหน้านี้ มาเอาเอกสารของกองทัพออกไปจากตู้เซฟ ขณะเดียวกันไอแจมเมอร์มันก็หัวร้อนที่ไฟฉายของมันเนี่ยพัง และวิทยุก็ดันมาเสียอีก มันเลยพยายามดึงเชือกที่ผูกติดไว้กับบิ๊กแมน แต่เชือกเจ้ากรรมก็ดันไปรั้งไว้กับของมีคมจนขาด เท่านั้นแหละไอแจมเมอร์มันก็ลนใหญ่ ทันใดนั้นมันได้มีแสงสีน้ำเงินสว่างจ้าตรงเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆ โดยในฉากนี้นะครับเราสามารถมองผ่านกระจกจะสังเกตเห็นเป็นรูปร่างอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ แน่นอนว่าแจมเมอร์นั้นไม่รอช้า หันหลังกลับไปแล้วก็ดันเอาหัวไปโขกเข้ากับผนัง จนเผลอไปกดปุ่มปล่อยออกซิเจนเข้ามาในหมวกมากเกินไป พวกบิ๊กแมนจึงรีบตามมาช่วยเขา และพาตัวออกไปจากเรือ ด้านลินซี่เองที่กำลังถ่ายภาพตัวเรือดำน้ำอยู่ ทันใดนั้น ระบบไฟฟ้าของเธอเกิดหยุดทำงานขึ้นมา และมันได้มีแสงสีน้ำเงินพุ่งเข้ามาใกล้เธอ รูปร่างของมันนั้นระบุได้ยากมากว่าคืออะไร ไม่นานนักมันก็ว่ายน้ำหนีไป ตัดมาที่สถานีดำน้ำของบิ๊กแมน ลินซี่จะมาบอกเรื่องแสงสีน้ำเงินที่เธอเห็นให้กับบิ๊กแมนฟัง เธอเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร ฉากตัดมาที่ทอฟฟี่ เขาได้รายงานเรื่องวัตถุประหลาดที่ลินซี่เห็นให้กับหัวหน้าของเขาฟัง โดยพวกทหารเนี่ยมันคิดว่าน่าจะเป็นเรือรบของพวกรัสเซีย ไอหัวหน้ามันจึงสั่งให้ทอฟฟี่ไปเอาหัวรบนิวเคลียร์มาสักลูกก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ถัดมาคนบนเรือจะมาดูรายงานข่าวจากในทีวี ที่บอกว่าเรือมอนทาน่าถูกโจมตีจากพวกโซเวียต และพูดถึงบริษัทของบิ๊กแมนที่เข้ากู้ระเบิดนิวเคลียร์ในครั้งนี้ด้วย ในข่าวยังระบุอีกด้วยว่าด้านน้ำด้านบนที่พวกบิ๊กแมนกำลังปฏิบัติการอยู่นี้ อยู่ใกล้พรมแดนข้อพิพาทระหว่างประเทศคิวบาอยู่ด้วย เมื่อออกมาจากห้อง ผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่าวันไนท์จะรีบวิ่งเข้ามาบอกบิ๊กแมนว่าไอ้พวกทอฟฟี่เนี่ยมันกำลังเอาเรือดำน้ำออกไปจากยาน เธอห้ามแล้วเขาก็ไม่ฟัง บิ๊กแมนจึงรีบวิ่งเข้าไป เขาพยายามตะโกนบอกให้มันเอาเรือดำน้ำขึ้นมา แต่พวกมันก็ไม่สนใจ ดำน้ำลงต่อไปซะงั้น ฉากตัดมาที่สถานีขุดเจาะน้ำมันด้านบนกำลังถูกพายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง พวกเขาต้องการใช้เรือถอนสมอออกเดี๋ยวนี้ แต่เนื่องจากว่าทอฟฟี่เนี่ยมันเอาเรือดำน้ำออกไปใช้ทำให้พวกเขาต้องรออีกประมาณสองชั่วโมงกว่าเรือที่พวกทอฟฟี่เอาไปจะกลับมา ฉากตัดมาที่ไอ้ทอฟฟี่มันสามารถกู้หัวรบนิวเคลียร์ขึ้นมาได้แล้ว กลับมาที่ด้านบิ๊กแมนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่าไอ้พวกทอฟฟี่เอาเรือออกไปใช้ เขาเลยมานั่งดูข่าวที่มีการรายงานว่าเรือรบของพวกรัสเซียก็ถูกโจมตีจนระเบิดทั้งลำเหมือนกัน เวลาผ่านไปราวสองชั่วโมง พวกทอฟฟี่ก็ได้กลับขึ้นมา พร้อมกับกระเป๋าที่คาดว่าน่าจะเก็บเอาแกนพลังงานของนิวเคลียร์ใส่มาไว้ด้านใน พวกบิ๊กแมนก็ได้รีบวิ่งเข้ามาไล่พวกมันออกไปจากเรือซะ เพราะข้างบนตอนนี้กำลังแย่มากๆแล้ว บิ๊กแมนจึงสั่งให้วันไนท์รีบไปถอนสมอเรือออกเดี๋ยวนี้ จากนั้นวันไนท์เธอกำลังพยายามถอนสมอเรือ แต่มันนั้นทำได้ยากมาก เพราะว่าเรือด้านบนถูกคลื่นถล่มอย่างหนักหน่วง ทำให้สายที่รั้งเอาไว้แกว่งไปมา ในฉากนี้นะครับผมจะขออธิบายนิดหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะงง งั้นเรามาดูภาพนี้กันนะครับ ที่ตรงจุดนี้คือจุดที่พวกหัวหน้าของทอฟฟี่มันอยู่ และตรงจุดนี้คาดว่าพวกบิ๊กแมนกำลังอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นสถานีใต้น้ำที่เชื่อมกับสถานีด้านบน และจุดนี้คือจุดที่วันไนท์กำลังลงไปถอนสมอเรือ และบริเวณนี้เป็นจุดที่เรือมอนทาน่าอับปางอยู่นั่นเองครับ ตัดกลับมาที่หนัง แกนหลักด้านบนที่ยึดสถานีได้หลุดออกมา ส่งผลให้สถานีทั้งหมดกำลังถูกกระแสน้ำลากไปแล้ว พร้อมๆกับสถานีย่อยที่พวกบิ๊กแมนกำลังอยู่ด้วย บิ๊กแมนจึงรีบวิทยุไปบอกผู้จัดการของเขาที่อยู่สถานีด้านบน ให้ทำการปลดสลิงที่เชื่อมระหว่างสถานีบนกับล่าง สถานีบนเองก็ได้พยายามที่จะขับ tower crane เพื่อปลดสลิงตามที่บิ๊กแมนบอก แต่ความชิบหายก็มาเยือน เมื่อลมมันแรงมากจนเกินไป จนขอเกี่ยวมันได้แกว่งเข้าไปใส่ห้องควบคุม จนทำให้ทั้ง tower crane ถล่มจมหายลงไปในทะเลทันที แน่นอนว่าตำแหน่งที่เครนมันตกไปนั้นนั่นก็คือสถานีย่อยที่พวกบิ๊กแมนกำลังอยู่ เขาจึงรีบสั่งให้ปิดประตูที่ติดต่อกับภายนอกทั้งหมด ด้านวันไนท์เองก็กำลังพยายามเอาชีวิตรอดจากเครนที่ตกลงมา ตัดกลับมาที่บิ๊กแมนก็กำลังยืนลุ้นอยู่ว่าเครนจะตกลงมาใส่หัวตัวเองหรือไม่ และทันทีที่เครนตกลงมา พวกเขายังโชคดีมากนัก ที่เครนนั้นตกลงไปห่างจากสถานีมาก แต่ความชิบหายยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เครนที่ตกลงมาเนี่ย มันไปอยู่ใกล้หน้าผามากเกินไปทำให้เครนค่อยๆตกลงไปในร่องลึก แล้วเครนเจ้ากรรมเนี่ยมันก็ดันมีสายที่ยึดไว้กับสถานีของบิ๊กแมนด้วยทำให้ตอนนี้ทั้งสถานีกำลังถูกลากลงไปในร่องน้ำแล้ว ทั้งยานเกิดความเสียหาย มีไฟลุกท่วมทั่วบริเวณ มีน้ำเข้ามาภายในสถานีจำนวนมาก ระบบต่างๆเกิดความเสียหาย ลินซี่กับบิ๊กแมนจะช่วยกันดับไฟ ด้านนอกเองตอนนี้สถานีก็ได้ถลายไปติดอยู่ที่ปลายหน้าผา และดูเหมือนว่ายานจะหยุดถลายแล้ว ตัดกลับมาที่ภายในยาน ห้องเครื่องยนต์ประตูมันได้ปิดอัตโนมัติ แต่คนด้านในเนี่ยพยายามที่จะหนีออกมาแต่ก็ไม่ทัน บิ๊กแมนที่ตามมาช่วยแต่ก็ช้าไปแล้ว คนข้างในจมน้ำขาดใจตายในทันที ส่วนบิ๊กแมนเองก็ไม่ต่างกัน น้ำมันได้เข้ามาเรื่อยๆ จนเขานั้นต้องรีบวิ่งหนีไปที่ประตูต่อไป แต่ก่อนที่ประตูจะปิดบิ๊กแมนได้ใช้แท่งเหล็กค้ำประตูไว้ได้ทัน และมีเพื่อนๆอีกสองคนเข้ามาช่วยงัดประตู พอเข้ามาห้องถัดไปได้ เขาจึงรีบปิดประตูก่อนที่น้ำจะเข้ามา เมื่อทุกอย่างจบลง นายคนนี้จะพยายามวิทยุติดต่อไปข้างบน แต่ก็ไม่มีสัญญาณติดต่อใดๆกลับมา พวกทอฟฟี่เองก็บาดเจ็บไปหนึ่งคน และสูญหายไปอีกหนึ่งคนเหมือนกัน และทอฟฟี่มันยังได้เข้ามาขอโทษกับบิ๊กแมนที่เอายานออกไปใช้ แต่มันก็บอกว่ามันโดนสั่งมาก็ต้องทำตามที่เขาสั่ง ด้านลินซี่เองก็กำลังพยายามซ่อมสถานีที่เสียหาย และบอกอีกด้วยว่าภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ ที่นี่จะเย็นเหมือนห้องแช่เนื้อ และอีก สิบสอง ชั่วโมงคาดว่าออกซิเจนน่าจะหมดลง แต่ก็ยังพอมีโอกาสรอดถ้าออกไปซ่อมแผงโมดูลข้างนอกได้ วันไนท์เองก็รอดเหมือนกัน และกำลังใช้โดรนตรวจสอบสภาพความเสียหายของสถานี ฉากตัดมาที่ลินซี่ เธอจะออกไปด้านนอกเพื่อไปยังโมดูลที่สาม และหวังว่ามันจะสามารถกู้วิกฤตครั้งนี้ได้ โดยมีโดรนของฮิปขับตามมาด้วย จู่ๆสัญญาณภาพจากโดรนก็เกิดการขัดข้อง สัญญาณวิทยุเองก็ขาดหายไปด้วย ไม่นานนักเจ้าหนอนสีน้ำเงินตัวนี้มันก็ได้โผล่มาอีกครั้ง และดูเหมือนว่ามันจะทำการสแกนร่างกายของลินซี่ แล้วดำน้ำหายไปอีกรอบ แต่ครั้งนี้มันได้พาเจ้าตัวใหญ่ขึ้นมาด้วย ลินซี่นี่ถึงกับยืนงงปนอัศจรรย์ใจ รูปร่างของมันนั้นคล้ายกับเรือดำน้ำที่มีใบพัดคอยหมุนอยู่ตลอดเวลา ลินซี่ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรของเธออยู่ ได้เอื้อมมือออกไปจับมัน เธอจึงตัดสินใจหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐาน พอพวกมันจากไปแล้วโดรนของฮิปก็สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งพอกลับเข้ามาในสถานี ทุกคนจะมาดูภาพที่ลินซี่ถ่ายมาได้ ลินซี่พยายามบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา แต่บิ๊กแมนกับคนอื่นๆก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก และยังพูดล้อเลียนเธออีกด้วย บิ๊กแมนเองก็ไม่เชื่อและบอกว่าเธอจะทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ แต่แม้ว่าจะพูดยังไงบิ๊กแมนก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี ฉากตัดมาที่ไอ้ทอฟฟี่ มันก็บอกว่านั่นแหละคือเรือของรัสเซีย เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบ ทุกคนบนสถานีต่างไม่ชอบขี้หน้าไอ้ทอฟฟี่กันหมด เมื่อด่ากันเสร็จแล้ว ไอ้ทอฟฟี่กับคนของมันจะทำการประกอบหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไอ้เจ้าฮิปมันก็แอบเอาโดรนมาถ่ายวิดีโอและเอาไปให้บิ๊กแมนดู ลินซี่ที่มาได้ยินเข้าเธอจึงเดินดุ่มๆเข้าไปที่ห้องของไอ้ทอฟฟี่ เธอได้โวยวายและด่ามันไว้ว่าแกเอาของแบบนี้ขึ้นมาบนเรือได้อย่างไร ไอ้ทอฟฟี่มันก็ไล่ให้เธอออกไปจากห้องนี้ซะ บิ๊กแมนเองก็บอกว่าให้เธอนั้นใจเย็นๆก่อน แล้วทุกคนก็พากันออกจากห้องไป พอพวกบิ๊กแมนออกไปแล้วไอ้ทอฟฟี่มันได้พูดกับตัวเองว่าพวกบิ๊กแมนไม่น่าไว้ใจอย่างมากที่สุด เรียกได้ว่ามันประสาทแตกไปแล้วในตอนนี้ ฉากต่อมาลินซี่กับฮิปสองคนจะมาคุยกันเรื่องระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็บอกว่าไอ้ทอฟฟี่เนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้ว โดยทั้งคู่หารู้ไหมว่าไอ้เจ้าทอฟฟี่เนี่ยมันก็ได้แอบฟังผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ด้วย แล้วเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไป ทุกคนต่างเหนื่อยล้าจึงได้นอนพักผ่อน และฉากจะตัดมาที่ห้องเก็บเรือดำน้ำขนาดเล็ก มันได้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดสีน้ำเงินเข้ามาในยาน และค่อยๆเลื้อยไปตามห้องต่างๆภายในสถานี พอมาถึงห้องที่ลินซี่หลับอยู่ เธอก็ได้ตื่นขึ้นมาและหันมาเจอเข้ากับมันเต็มๆ โดยรูปร่างของมันนั้น เหมือนกับว่าเป็นน้ำที่จับตัวเป็นก้อนไหลไปไหลมา โดยต่อไปนี้ผมจะขอเรียกมันว่าวอเตอร์แมนก็แล้วกันครับ และจากนั้นลินซี่เธอจะได้ปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาดู พวกเขานั้นต่างยืนงงด้วยความตกใจว่านี่มันตัวอะไร และมันยังสามารถเลียนแบบหน้าตาของลินซี่ได้อีกด้วย ลินซี่เธอก็ยังมือบอนไม่เลิก ได้เอานิ้วไปจิ้มที่ตัวของมันและเอามาชิมใส่ปาก แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็ได้ไหลออกไปจากห้อง ทุกคนจึงรีบออกวิ่งตาม โดยห้องที่มันมานั้นนั่นก็คือห้องที่เจ้าทอฟฟี่อยู่นั่นเองครับ และดูเหมือนว่ามันจะสนใจระเบิดนิวเคลียร์มากเป็นพิเศษเสียด้วยไอ้ทอฟฟี่เองที่ได้ยินเสียงคนวิ่งโครมครามก็ออกมาเจอกับส่วนของหางของวอเตอร์แมนที่เชื่อมไว้กับน้ำทะเลด้านนอก เขาจึงกดประตูหนีบมันเต็มๆ จนตัวของวอเตอร์แมนมันได้ขาดออกจากกัน แล้วมันก็ได้หายลงไปในน้ำ ต่อมาลินซี่จะได้เข้ามาพูดเยาะเย้ยไอ้ทอฟฟี่ ว่าไหนล่ะยานของรัสเซียที่นายว่า ในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น ไอ้ห่าทอฟฟี่มันก็ได้เอามีดกรีดแขนของตัวเอง เรียกได้ว่าตอนนี้ประสาทแดกแบบกูไม่กลับแล้วล่ะจากนั้นมันจะเข้ามาในห้องเพื่อเตรียมอาวุธปืน เพื่อนทหารของมันก็บอกให้นายใจเย็นๆลงก่อน แต่ดูหน้ามันสิครับจะเย็นลงได้อย่างไรล่ะ ฉากต่อมาไอ้เจ้าฮิปจะได้แอบไปเห็นพวกทหารกำลังประกอบระเบิดนิวเคลียร์ติดตั้งไว้กับโดรนของเขาเจ้าทอฟฟี่ก็ได้มาเจอเข้าพอดีเขาจึงถูกลากตัวมารวมกับคนอื่นๆ และถูกพวกทหารใช้ปืนข่มขู่เอาไว้ และจับทุกคนเข้าไปขังในห้องครัว เพื่อนๆของไอเวนทอฟฟี่เนี่ยมันก็บอกว่าให้นายใจเย็นๆลงก่อน เราทำไม่ถูกต้องแต่มันก็ไม่ฟังหาเหวอะไรทั้งนั้น ยังดึงดันที่จะเอาระเบิดไปใช้อยู่ดี พอทอฟฟี่มันจากไปแล้ว ลินซี่จะพยายามพูดเตือนสติทหารคนอื่นๆ ว่าไอ้ทอฟฟี่เนี่ยมันบ้าไปแล้ว ต้องรีบหยุดมันเดี๋ยวนี้ ก็ยังดีที่ทหารคนอื่นยังพอฟังกันอยู่บ้าง จากนั้นแจมเมอร์ที่สลบไปตั้งแต่แรก จะอัดพวกทหารและช่วยเปิดประตูให้พวกลินซี่ออกมา พวกเขาจึงเร่งฝีเท้าเต็มกำลังไล่ตามไอ้ทอฟฟี่ไป แต่ประตูก็ถูกล็อกเอาไว้ บิ๊กแมนกับเพื่อนอีกคนจะอาสาดำน้ำที่เย็นดุจดังน้ำแข็งเพื่อไปเปิดประตูอีกฝั่งให้ แต่เมื่อดำลงมาแล้วประตูกลับไม่เปิด บิ๊กแมนจึงเปลี่ยนแผน ดำน้ำไปที่ห้องเก็บยานลำเล็ก เพื่อไปลอบจัดการไอ้ทอฟฟี่ ด้านลินซี่เองก็เห็นฉากนี้เหมือนกันผ่านกล้องวงจรปิด บิ๊กแมนได้ค่อยๆหยิบท่อนเหล็กขึ้นมาและย่องไปด้านหลังของมัน อย่างช้าๆทว่าบิ๊กแมนนั้นช้าเกินไปเสียแล้ว ทอฟฟี่มันได้หันมาเห็นเขาก่อนและชักปืนขึ้นมาและกดยิง แต่ปืนกลับไม่มีลูกกระสุน พอเพื่อนของทอฟฟี่เนี่ยมาได้แอบเอาลูกปืนออกไปก่อนหน้านี้แล้วบิ๊กแมนจึงง้างท่อนเหล็กฟาดใส่มันเต็มๆ แต่ก็โดนเตะสวนกลับมา ทอฟฟี่ชักมีดออกมาการดวลเดี่ยวจึงเริ่มขึ้น บิ๊กแมนใช้ท่อนเหล็กในการรับมือกับนาวิกคนนี้ ทั้งคู่ซัดกันอย่างเมามันจนในที่สุดดูเหมือนว่าบิ๊กแมนนั้นจะแพ้ด้านกำลังและกำลังถูกรัดคอ แต่เพื่อนของเขาที่ตามมาได้ทันก็เข้ามาต่อยหน้ามันเต็มๆ ไอ้ทอฟฟี่เห็นท่าไม่ดีแล้วจึงรีบกระโดดหนีลงไปในเรือดำน้ำ พวกลินซี่เองที่ตามเข้ามาได้ ก็ใช้ปืนระดมยิงลงไปในน้ำแต่ก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากนักบิ๊กแมนจึงใช้พวกเพื่อนๆช่วยแต่งชุดดำน้ำให้เขาเพื่อตามไปจัดการไอเวรนั่นพร้อมๆกับลินซี่ที่กระโดดขึ้นเรือของวันไนท์ทั้งคู่จึงลงสู่น้ำออกตามล่าไอทอฟฟี่ด้วยกันไม่นานนักบิ๊กแมนได้แอบว่ายน้ำขึ้นมาด้านบนของทอฟฟี่และเอาเชือกมัดติดไว้กับโดรนที่ผูกติดด้วยระเบิดนิวเคลียร์โดยเขาตั้งใจว่าจะเอาไปมัดไว้กับเสาเหล็กจังหวะเดียวกันไอทอฟฟี่มันก็ได้กดบังคับโดรนพอดีแต่ว่าโดรนนั้นก็ไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้เพราะว่าติดเชือกที่บิ๊กแมนเอามัดไว้กับเหล็กแล้วไอ้บ้านี่มันก็เลยขับเรือพุ่งชนใส่บิ๊กแมนแต่เขาก็สามารถกระโดดหลบได้ลินซี่ก็ไม่รู้ว่าพุ่งมาจากไหนขับเข้ามาชนใส่เรือของทอฟฟี่เต็มๆจนไฟนั้นเกิดติดขึ้นมาในห้องควบคุมของมันบิ๊กแมนกับลินซี่อาศัยจังหวะนี้ยื่นแขนกลออกไปจากเรือเพื่อที่จะดึงเชือกที่มัดติดไว้กับระเบิดนิวเคลียร์ทว่าก็ถูกเจ้าทอฟฟี่ที่ดับไฟเสร็จแล้วขับเรือไปชนอีกครั้งส่งผลให้ระเบิดนิวเคลียร์ร่วงลงไปในร่องน้ำทั้งสองลำจึงเข้าห้ำหั่นกันจนในที่สุดไอ้ทอฟฟี่นั้นมันได้พลาดท่าตกลงไปร่องน้ำลึกจนเรือนั้นทนแรงดันไม่ไหวส่งผลให้ไอ้ทอฟฟี่ตายไป เมื่อทุกอย่างจบลงแต่ปัญหายังไม่หมดลงแค่นี้เพราะเรือดำน้ำที่พวกบิ๊กแมนอยู่นั้นมันได้มีน้ำรั่วซึมเข้ามาเรื่อยๆทั้งคู่จึงพยายามช่วยกันอุดรูรั่วไว้แต่ก็ไม่สามารถอุดได้และนอกจากเรื่องน้ำลินซี่เองก็กำลังจะแข็งตายอยู่แล้วเพราะว่าอุณหภูมิในน้ำเนี่ยมันโคตรจะเย็นเลยลินซี่จึงเสนอให้บิ๊กแมนใส่ชุดดำน้ำแล้วลากเธอออกไปแล้วค่อยไปปั๊มหัวใจเธอถ้าเกิดไปถึงสถานีได้นับว่าเป็นความคิดที่บ้ามากแต่ก็ไม่มีทางอื่นแล้วเมื่อน้ำเข้ามาเต็มห้องลินซี่จึงไม่มีอากาศหายใจและได้หมดสติไป บิ๊กแมนจึงได้ลากตัวเธอออกมาแล้วรีบว่ายกลับขึ้นไปที่สถานีและวิทยุบอกทุกคนให้รีบเตรียมอุปกรณ์กู้ชีพโดยเร็วที่สุด พอมาถึงยานทุกคนจะช่วยกันกู้ชีพลินซี่ทั้งตัวเธอนั้นซีดไปหมดแล้ววันไนท์เองก็พยายามปั๊มหัวใจเธอแต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับมาทั้งสิ้นบิ๊กแมนจึงปัดมือวันไนท์ออกไปและเข้ามาปั๊มเองพร้อมๆกับพูดทั้งน้ำตาว่าฟื้นขึ้นมาสิที่รักแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเธอก็ไม่ตื่นขึ้นมาไอ้เจ้าบิ๊กแมนเนี่ยมันก็เลยตบหน้าเธอไปเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะตายเพราะโดนตบหรือว่าตายเพราะจมน้ำทว่าปาฏิหาริย์ยังมีจริงลินซี่เธอได้ฟื้นขึ้นมาทุกคนต่างมีความสุขเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบิ๊กแมนเมื่อทุกอย่างจบลงบิ๊กแมนจะติดตั้งชุดดำน้ำถ่วงน้ำหนักเพื่อลงไปกู้ระเบิดนิวเคลียร์โดยเจ้าชุดนี้มันได้ใช้น้ำชนิดพิเศษที่สามารถใช้หายใจแทนถังออกซิเจนได้เล่นเอาบิ๊กแมนที่ถึงกับชักดิ้นชักงอเลยตอนที่ปล่อยน้ำเข้ามาในหมวก และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วบิ๊กแมนจะลงไปในน้ำแล้วมุ่งตรงไปยังหน้าผาจุดที่หัวรบนิวเคลียร์ได้ตกลงไปแล้วเมื่อมองลงไปข้างล่างมันช่างดำมืดสุดจะหยั่งถึงบิ๊กแมนรวบรวมความกล้าทั้งชีวิตกระโดดปล่อยตัวให้จมดิ่งลงไปท่ามกลางแสงสว่างอันเล็กน้อยจากไฟฉายโดยตอนนี้เขาลงลึกไปถึง แปดพันห้าร้อย ฟุตแล้วทำให้เขาเริ่มโดนแรงดันบีบอัดส่งผลให้ประสาทของบิ๊กแมนเริ่มปั่นป่วนไปหมดแล้วลินซี่จึงพยายามชวนเขาคุยเพื่อไม่ให้บิ๊กแมนหมดสติ และเมื่อมาถึงระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต ไฟฉายเจ้ากรรมเนี่ยก็ระเบิดออกเพราะแรงดัน ณที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟุต เจ้าโดรนขับเคลื่อนก็โดนบีบอัดจนระเบิดและพังไป บิ๊กแมนจึงหักผู้ไฟเพื่อสร้างแสงสว่าง เขายังลงลึกต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็ลงมาเจอกับหัวรบนิวเคลียร์จนได้ ทว่าด้านล่างนั้นมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยแสงสีน้ำเงินอมชมพู สว่างจ้าไปหมด แต่บิ๊กแมนก็ไม่สนใจและทำการกู้ระเบิด โดยนายทหารคนนี้ก็ได้วิทยุมาบอกบิ๊กแมนให้ทำการตัดสายดินซะ และเมื่อเขาตัดสำเร็จหัวรบนิวเคลียร์นั้นไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป แต่เรื่องก็ไม่จบลงง่ายๆแบบนี้ เพราะถังออกซิเจนของเขาเหลือเพียงแค่ห้านาที แต่เขาใช้เวลาตั้ง สามสิบ นาทีลงมาข้างล่าง นั่นหมายความว่าเวลาของเขาไม่พออย่างแน่นอนที่จะกลับขึ้นไป บิ๊กแมนจึงได้บอกลาลินซี่ และทั้งคู่จึงได้บอกรักกัน ในวินาทีแห่งความตาย ไอ้เจ้าวอเตอร์แมนเนี่ยมันก็ได้โผล่เข้ามา บิ๊กแมนจึงเอื้อมมือไปจับมือของวอเตอร์แมนไว้ แล้วมันได้ลากเขาขึ้นมาข้างบน พระเจ้าช่วย เมื่อผ่านโขดหินขึ้นมาบิ๊กแมนถึงกับต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันคือยานอวกาศของพวกเอเลี่ยนขนาดมหึมา ที่จอดไว้ใต้ก้นมหาสมุทร เขาถูกพาตัวเข้ามาในยานของพวกมัน บิ๊กแมนจึงพยุงตัวเองลุกขึ้นมาและกล่าวสวัสดี ทันใดนั้นกำแพงน้ำด้านหลังของเขา มันได้แปรเปลี่ยนเป็นจอโปรเจคเตอร์ และฉายภาพการรายงานสดจากบนโลกให้ดูว่า พวกเอเลี่ยนกำลังทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มชายฝั่งทั่วทั้งโลก บิ๊กแมนจึงถามว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ไอ้เจ้าเอเลี่ยนมันจึงเปลี่ยนภาพฉายกลายเป็นภาพการก่อสงครามบนโลก การใช้ระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆ ความขัดแย้งของชนชาติ เอาง่ายๆก็คือพวกต่างดาว ต้องการที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซาก เพราะมนุษย์ยิ่งอยู่ก็ยิ่งทำลายโลกมากขึ้นไปทุกๆวัน ต่อมาฉากจะได้ตัดมาที่บนพื้นโลก ในจังหวะที่คลื่นยักษ์กำลังเข้าถล่มเมือง จู่ๆคลื่นน้ำนั้นก็ได้หยุดนิ่งและค่อยๆลดระดับลงไป ทุกคนบนโลกต่างยืนงง และสงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็ดีใจที่ทุกอย่างมันจบลงได้ กลับมาที่บิ๊กแมน เขาจะได้ถามพวกเอเลี่ยนว่าหยุดคลื่นยักษ์ทำไม พวกเอเลี่ยนจึงตอบว่า เพราะเขาเห็นความรักที่ลินซี่มีให้กับบิ๊กแมน และตัวบิ๊กแมนเองที่ยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยใครหลายๆคน ฉากตัดมาที่สถานีด้านบน สามารถติดต่อสถานีย่อยได้แล้ว พวกลินซี่จึงแจ้งไปว่าพวกเขาเสียคนไปทั้งหมดเจ็ดคน รวมถึงบิ๊กแมนด้วย ทว่าพอพูดจบ เครื่องส่งสัญญาณข้อความจากบิ๊กแมน จะส่งข้อความมาว่าเขานั้นยังมีชีวิตรอดอยู่ และได้เจอเพื่อนใหม่ข้างใต้นี้ด้วย โดยพวกเอเลี่ยนได้ฝากคำเตือนมายังพวกมนุษย์ ให้หยุดทำลายโลกนี้สักที ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อข้อความจบลง ทั้งสถานีจะสั่นสะเทือนไปด้วยแรงมหาศาลที่ดันขึ้นมาจากข้างใต้ มันได้มีแสงสีน้ำเงินสว่างจ้าลอยขึ้นมาจากร่องน้ำลึก แล้วยานลำใหญ่ของพวกเอเลี่ยนก็ได้ลอยขึ้นมา คนบนสถานีทุกคนต่างแสบตาและประหลาดใจเป็นอย่างมาก สถานีด้านบนเองเครื่องโซน่าก็ตรวจจับได้ว่า พบสัญญาณวัตถุขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาด้วยความเร็วสูงตรงตำแหน่งที่พวกเขากำลังอยู่ ทุกคนจึงรีบออกมาดูด้านนอกเรือ ยานของเอเลี่ยนมันได้ลอยสูงขึ้นมาเหนือน้ำและมันได้ยกเรือทั้งลำขึ้นมา รวมถึงสถานีของบิ๊กแมนก็โดนยกขึ้นมาด้วย และจากนั้นทุกคนบนยานจะได้ลงมา บิ๊กแมนเองก็เดินออกมาจากยานของพวกต่างดาวเหมือนกัน ลินซี่จึงรีบวิ่งเข้าไปหา และทั้งสองคนก็ได้จูบกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็น เป็นการส่งท้ายของการจบหนังเรื่องนี้ แล้วเรื่องราวของ The Abyss ดิ่งขั้วมฤตยู ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้